ผู้หญิงยากจนคนหนึ่งถูกบังคับให้แต่งงานกับซีอีโอที่หมดสติ แต่หลังค่ำคืนที่ไม่มีใครล่วงรู้เขากลับฟื้นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ และสิ่งแรกที่เขาถามคือ คุณคือใครและทำไมคุณถึงกลายมาเป็นภรรยาของผม แต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจที่สุด เพราะมีคนโทรมาแจ้งว่า การแต่งงานของทั้งสองอาจไม่เคยถูกต้องตามกฎหมายตั้งแต่แรก เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นกันแน่ และใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการแต่งงานลวงครั้งนี้ ลองติดตามไปพร้อมกันค่ะเธอยืนเผชิญหน้ากับคฤหาสน์ที่สูงใหญ่ราวกับจะกลืนกินผู้มาเยือน ลมหายใจของเธอหนักอึ้งและหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบของค่ำคืน เจ้าสาวผู้ยากจนอย่างเธอไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตจะพาให้มาถึงพิธีแต่งงานที่ไร้ความรัก แต่เธอไม่มีทางเลือกเพราะหนี้สินของครอบครัวกำลังกดทับจนไม่อาจลุกขึ้นได้ เจ้าบ่าวของเธอคือซีอีโอหนุ่มผู้ร่ำรวยมหาศาล เขานอนหมดสติบนเตียงโรงพยาบาลส่วนตัวมานานหลายเดือน ใครต่อใครลือกันว่าเขาอาจไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย เมื่อพิธีแต่งงานที่ไร้แขกสิ้นสุดลง เธอถูกส่งขึ้นห้องหอที่เต็มไปด้วยความเย็นเยียบจนน่าสะพรึง เพียงแค่เปิดประตูเข้าไปกลิ่นน้ำหอมจางๆของเจ้าของห้องก็ทำให้เธอรู้สึกวูบวาบ เขานอนนิ่งอยู่บนเตียงขนาดใหญ่ผิวซีดเงียบงัน แต่ลำแสงโคมไฟทำให้เธอเห็นได้ชัดว่าเขายังหายใจอย่างแผ่วเบา ความตึงเครียดกดทับลงบนไหล่ของเธอราวกับมีมือที่มองไม่เห็นบีบไว้ ค่ำคืนนั้นความเงียบทำให้ทุกเสียงภายในหัวของเธอดังก้อง เธอได้นั่งเฝ้าเขาอย่างใกล้ชิดจนหัวใจสั่นไหว บางช่วงเธอสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากผิวของเขา และความรู้สึกประหลาดบางอย่างก็แทรกซึมเข้ามาในอก เมื่อเวลาผ่านไปกลิ่นหอมอ่อนๆบนตัวเขายิ่งชัดเจนขึ้น จนเธอรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าหาโดยไม่ทันตั้งตัว สัมผัสที่เกิดขึ้นในความมืดทำให้เธอสะดุ้ง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหัวใจของเธอกำลังเต้นแรงราวจะหลุดออกมา คืนที่ควรจะสงบกลับเต็มไปด้วยความร้อนเผาความหวาดหวั่น และแรงดึงดูดที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต จนกระทั่งช่วงเวลาหนึ่งที่เธอไม่อาจลืมได้ตลอดไป เมื่อแสงอรุณแรกลอดผ่านผ้าม่าน เธอได้ยินเสียงทุ้มต่ำแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ไม่ควรจะเป็นไปได้ ที่นี่คือที่ไหน คุณคือใคร เธอหันขวับไปด้วยความตกใจ และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายไหลย้อนกลับ ดวงตาคมเข้มของเขาเปิดขึ้น จ้องมองเธออย่างมีสติครบถ้วน ราวกับชายที่ไม่เคยหลับไหลเลยแม้แต่วินาทีเดียว ลมหายใจของเธอติดขัด ความทรงจำของค่ำคืนก่อนหน้านั้นตีตื้นขึ้นมา และบรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปจนขนลุก เขาขยับตัวเล็กน้อย แววตาของเขาดูสับสน แต่ก็เหมือนซ่อนแรงอารมณ์บางอย่างที่เธอไม่อาจอ่านออก ก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะขยับอีกครั้งอย่างช้าๆ คำถามใหม่กำลังจะถูกเปล่งออกมา คำถามที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล และในวินาทีนั้นเอง เธอไม่มั่นใจเลยว่าควรตอบเขาอย่างไร เรื่องราวของทั้งสองเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น และความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ค่ำคืนที่ผ่านมาอาจกำลังรอที่จะเผยตัวในไม่ช้าดวงตาของเขายังคงจ้องลึกเข้ามาในเธอ แรงกดดันจากสายตานั้นทำให้เธอแทบกลั้นหายใจไม่อยู่ เธอขยับถอยเพียงเล็กน้อยแต่ส้นเท้ากลับสะดุดผ้าปูเตียง ผิวของเธอสัมผัสกับผ้าฝ้ายเย็นจัดจนรู้สึกสั่นไปทั้งตัว ความรู้สึกผิดปนความหวาดหวั่นแล่นวูบผ่านสันหลัง เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เสียงของเขานุ่มลึกแต่แฝงความคุมโทนอย่างน่าประหลาด เป็นเสียงที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกตรึงไว้กับที่ เธอกลืนน้ำลายอย่างลำบาก ลมหายใจร้อนผ่าวชิดริมฝีปาก แต่คำใดๆกลับออกมาจากปากไม่ได้แม้แต่คำเดียว เขาพยายามยันตัวขึ้น กล้ามเนื้อแขนที่เคยไร้เรี่ยวแรงเริ่มตึงตัว แสงแดดส่องกระทบผิวของเขาจนดูอบอุ่นผิดจากชายที่เพิ่งตื่นจากความสลบสลายยาวนาน ฉันจำอะไรไม่ได้เลย เขาพูดต่ออย่างนิ่งลึก แต่ฉันจำกลิ่นของคุณได้ คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเธอเต้นสะดุด เธอไม่แน่ใจว่าควรจะอึดอัดหรือหวั่นไหว อุณหภูมิทั่วห้องเหมือนเพิ่มสูงขึ้นทันที กลิ่นหอมจางๆบนตัวเธอจากค่ำคืนก่อน ตอนนี้กลับกลายเป็นหลักฐานที่เธอไม่สามารถปฏิเสธได้ และเขาก็เหมือนจะรับรู้ทุกอย่าง เขายื่นมือออกมาช้าๆ ปลายนิ้วของเขาเฉียดผิวหลังมือของเธอเพียงแผ่วเบา แต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านร่างกาย คุณเป็นภรรยาของฉันใช่หรือไม่ คำถามนี้หนักแน่นจนเธอรู้สึกเหมือนอากาศในห้องถูกดูดออกไป เธอกระพริบตาช้าๆ ภาพเหตุการณ์ก่อนแต่งงานผุดขึ้นมาอีกครั้ง เสียงหัวเราะของคนที่ดูถูก ใบหน้าหม่นหมองของมารดา สัญญาที่บีบให้เธอยอมรับชะตากรรมนี้ ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อย ก่อนจะเปล่งคำตอบที่ฟังแทบไม่ออก ข้าฉันเป็นภรรยาของคุณ เขาหรี่ตาลงเล็กน้อย สายตานั้นเหมือนอ่านลึกเข้าไปถึงความลับในใจของเธอ จนเธอต้องหลบสายตาโดยไม่รู้ตัว แต่ก่อนที่เธอจะได้ตั้งหลัก เสียงเตียงดังเอียดเบาๆ เมื่อเขาขยับลุกขึ้นนั่งอย่างมั่นคงกว่าที่ควรจะเป็น งั้น เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย ค่ำคืนที่ทำให้ฉันฟื้นขึ้นมาเป็นเพราะคุณอย่างนั้นหรือไม่ ลมหายใจของเธอหยุดชะงัก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก และเธอก็ไม่สามารถบอกได้ ว่าเขากำลังกล่าวหาหรือกำลังขอบคุณเธอกันแน่ บรรยากาศในห้องเริ่มข้นหนืด เธอพยายามก้าวถอยหลังแต่เขายื่นมือคว้าไว้ทันที แรงกดเบาๆรอบข้อมือของเธอทำให้เธอชะงัก ความเงียบระหว่างทั้งสองยาวนานจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นประสานกัน เขามองเธอด้วยแววตาที่ไม่สามารถตีความได้ ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนพื้นห้องสั่นไหวใต้ฝ่าเท้า ฉันต้องการรู้ความจริงทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้น เสียงของเขาขรึมและหนักแน่น เหมือนเป็นทั้งคำสั่งและคำวิงวอนในเวลาเดียวกัน และเธอก็รู้ดี ว่าเรื่องราวหลังจากนี้จะไม่ง่ายดายเลย เพราะความจริงบางอย่าง อาจทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปโดยไม่มีวันหวนกลับ เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป และความลับที่ซ่อนอยู่กำลังรอวันที่จะถูกเปิดเผย เธอรู้สึกได้ถึงแรงเต้นของชีพจรที่ปลายข้อมือ แรงจับของเขาไม่ได้รุนแรงแต่หนักแน่นพอจะทำให้เธอหนีไปไหนไม่ได้ เธอสูดลมหายใจเข้าช้าๆ กลิ่นอ่อนๆของยาและผ้าปูเตียงสะอาดผสมกับกลิ่นตัวของเขาที่เพิ่งฟื้นคืนชีพ ทำให้บรรยากาศรอบตัวดูสั่นไหวราวกับโลกกำลังหายใจร่วมกับเธอ ความจริง เธอเอ่ยออกมาแผ่วเบา แต่ลำคอแห้งผากจนแทบไม่มีเสียงออกมา เขาเลิกคิ้วเล็กน้อยราวกับกำลังรอฟังทุกคำอย่างตั้งใจ สายตาคมกริบของเขาไม่มีแววโกรธ แต่ก็ไม่มีแววไว้ใจเช่นกัน ความเงียบเริ่มกัดกินสติของเธอ และช่วงเวลานั้นเองที่เสียงฝีเท้าของพยาบาลก็ดังขึ้นจากทางเดินด้านนอก เสียงนั้นไกลมาก แต่กลับทำให้เธอสะดุ้งเหมือนมีใครมาทุบประตูหัวใจ คุณฟื้นแล้วหรือคะ พยาบาลเปิดประตูเข้ามาด้วยสีหน้าตะลึง เขาปล่อยข้อมือของเธออย่างช้าๆ ทว่าความอุ่นจากมือเขายังคงหลงเหลืออยู่บนผิวของเธอ ราวกับประทับรอยบางอย่างที่มองไม่เห็น พยาบาลรีบตรวจชีพจรของเขา สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความประหลาดใจที่แทบไม่ปิดบัง ไม่น่าเชื่อเลยค่ะร่างกายของคุณตอบสนองดีมาก เหมือนไม่เคยหมดสติเป็นเดือนๆเลย แต่ชายหนุ่มกลับไม่ได้สนใจคำพูดนั้น เขาหันกลับมามองเธอทันทีที่พยาบาลก้มหน้าเก็บอุปกรณ์ สายตาของเขาเย็นนิ่งขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังประมวลผลบางอย่างที่ไม่อาจบอกใคร ฉันต้องการคุยกับภรรยาของฉันตามลำพัง เขากล่าวอย่างชัดเจน พยาบาลเงยหน้า ชะงักเล็กน้อยกับน้ำเสียงที่เปี่ยมอำนาจ ก่อนจะออกจากห้องไปอย่างรู้งาน ประตูปิดลงอย่างเงียบงัน เสียงคลิกล็อกประตูยิ่งทำให้หัวใจของเธอเหมือนตกลงไปในความว่างเปล่า เขาขยับตัวเข้ามาใกล้ แม้จะยังมีผ้าห่มคลุมท่อนล่างแต่ท่วงท่าของเขาดูแข็งแรงผิดจากคนที่เพิ่งลืมตาไม่กี่นาที ตอนนี้เขากล่าวด้วยเสียงเรียบ แต่แฝงความหมายลึกจนทำให้เธอเผลอกลืนน้ำลาย ไม่มีใครมาขัดจังหวะเราแล้ว เธอถอยหลังไปจนหลังติดผนัง ผิวสัมผัสกับความเย็นของกำแพงจนสะดุ้ง เขายืนขึ้นอย่างมั่นคง ก้าวช้าๆมาหยุดตรงหน้าเธอ และในระยะใกล้เช่นนี้เธอได้ยินแม้กระทั่งเสียงหายใจของเขา ทั้งอุ่นทั้งลึกและทั้งน่าหวาดหวั่น บอกฉันมาเถอะ เขาโน้มตัวลงเล็กน้อย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยคำถามและแรงกดดันที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ทำไมผู้หญิงอย่างคุณถึงกลายมาเป็นภรรยาของฉัน คำถามนั้นเหมือนมีมือมาบีบหัวใจเธอ ความทรงจำเกี่ยวกับสัญญาความจนและความจำเป็นพุ่งขึ้นมาเหมือนพายุ แต่ก่อนที่เธอจะตอบ เสียงโทรศัพท์ในห้องก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ดังพอจะทำให้ทั้งสองชะงักไปพร้อมกัน เขาหันไปมอง แต่ไม่ได้ขยับไปหยิบมัน ส่วนเธอ ความรู้สึกบางอย่างในอกกลับยิ่งหนัก เหมือนเสียงเรียกนั้นนำพาบางเรื่องราวที่เธอไม่พร้อมจะเผชิญหน้า โทรศัพท์ยังดังต่อเนื่อง แต่ความเงียบระหว่างทั้งคู่กลับดังยิ่งกว่า และในวินาทีที่เธอคิดว่าเขาจะหันไปตอบ เขากลับมองเธอด้วยสายตาใหม่ สายตาที่เข้มขึ้น ลึกขึ้น และเหมือนมองทะลุหัวใจของเธอทั้งหมด เรื่องราวกำลังจะเปลี่ยนทิศทาง และเธอก็รู้ดีว่าคำตอบใดก็ตามที่เธอให้เขาในตอนนี้ อาจพลิกชะตาทั้งชีวิตของเธอไปตลอดกาล เรื่องยังคงไม่สิ้นสุด และเสียงโทรศัพท์ที่ดังอย่างต่อเนื่อง อาจเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่กำลังจะมาถึง เสียงโทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุด ก้องสะท้อนในห้องจนเธอรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นตามจังหวะเรียกเข้าที่ไม่รู้ว่ามาจากใคร เขายังไม่ขยับไปหยิบมัน สายตาของเขายังคงตรึงอยู่ที่เธอเพียงผู้เดียว จนเธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุไปถึงความลับทุกชั้นในหัวใจ คุณยังไม่ได้ตอบคำถามของฉัน เขากล่าวช้าๆแต่หนักแน่น ราวกับทุกถ้อยคำนั้นเจาะลึกลงในความกลัวของเธอ เธอกลืนน้ำลาย มือทั้งสองข้างกำเข้าหากันแน่นจนเจ็บ เสียงโทรศัพท์ที่ดังต่อเนื่องทำให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเร่งให้เธอต้องเลือกว่าจะพูดความจริงหรือปิดบังต่อไป เธอสูดหายใจเข้าช้าๆ และกำลังจะเปิดปากตอบเขาในที่สุด แต่ทันใดนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ก็เงียบลงอย่างกระทันหัน ความเงียบที่ตามมานั้นกลับกดดันยิ่งกว่าเสียงใดๆ จนเธอรู้สึกว่าห้องทั้งห้องแคบลงเรื่อยๆ เขายืดตัวขึ้นตรง ไม่โน้มเข้ามาใกล้เหมือนก่อนหน้านี้ แต่กลับเพิ่มความน่าเกรงขามอย่างประหลาด คุณกำลังจะพูดอะไรกับฉันงั้นหรือ เขาถามต่อโดยไม่ละสายตา เธอเม้มปาก และค่อยๆเอ่ยออกมาแม้เสียงจะสั่นเพียงเล็กน้อย ฉันถูกบีบบังคับให้แต่งงานกับคุณ มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการแต่ฉันไม่มีทางเลือกอื่น เธอไม่กล้าสบตาเขา เพียงแค่พูดออกมาหัวใจก็เหมือนถูกบีบแรงขึ้นกว่าเดิม เขาเงียบไป เงียบจนเธอเริ่มรู้สึกถึงอุณหภูมิในห้องที่เปลี่ยนแปลง ราวกับมีบางสิ่งกำลังสั่นไหวภายในตัวเขา บังคับ เขาทวนคำด้วยเสียงต่ำใครเป็นคนบังคับคุณ น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ละมุนลงแต่แฝงความแข็งกร้าวราวกับกำลังควบคุมอารมณ์ เธอสูดลมหายใจ กำลังจะตอบชื่อที่เธอไม่เคยอยากเอ่ยออกมาอีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะพูด เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังยิ่งกว่าเดิม เหมือนตั้งใจจะขัดจังหวะในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด เขาขมวดคิ้ว ใบหน้าคมเข้มของเขาเริ่มเคร่งเครียด ใครกันที่โทรเข้ามาตอนนี้ เขาเอ่ยเสียงต่ำก่อนจะเดินไปหยิบโทรศัพท์ เธอเฝ้ามองแผ่นหลังของเขา ความกังวลแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เพราะลึกๆแล้วเธอเริ่มกลัวว่าโทรศัพท์สายนี้ อาจเกี่ยวข้องกับเหตุผลที่ทำให้เธอจำต้องเข้ามาในชีวิตของเขาโดยไม่เต็มใจ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดรับสาย และทันทีที่เขาได้ยินปลายสายพูดอะไรบางอย่าง สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ว่าอย่างไรนะ น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่ความหวาดกลัว แต่เป็นความตกใจอย่างไม่เคยมีมาก่อน เธอเผลอก้าวเข้าไปใกล้ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เขาค่อยๆหันกลับมามองเธอ ดวงตาที่เคยเฉียบคมบัดนี้เต็มไปด้วยคำถามใหม่ คำถามที่หนักหนากว่าเดิม และน่าหวาดหวั่นจนเธอต้องกลั้นหายใจ มีคนแจ้งมาว่า เขาเอ่ยช้าๆ มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเพียงเล็กน้อย การแต่งงานของเราอาจไม่ได้เกิดขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมาย คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกเธอ โลกทั้งใบหมุนคว้าง ความร้อนเผาในอกกลายเป็นความหนาวเย็นที่ไหลว่าไปทั่วร่าง เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง แววตาเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คุณรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แรกหรือไม่ และครั้งนี้ เธอไม่แน่ใจเลยว่า คำตอบใดจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น หรือเลวร้ายจนไม่มีวันย้อนกลับ เรื่องราวยังคงเปิดค้างอยู่ และความจริงที่รอจะถูกเปิดเผย อาจซับซ้อนยิ่งกว่าที่ทั้งสองเคยจินตนาการ แววตาเขายังคงจับจ้องเธอ เต็มไปด้วยความคาดหวังความสงสัยและความตึงเครียดที่บดขยี้หัวใจของเธออย่างช้าๆ เธอสูดลมหายใจลึก พยายามเรียบเรียงถ้อยคำที่ควรจะพูดออกมา แต่ความจริงทั้งหมดกลับพันกันยุ่งเหยิงอยู่ในอก เหมือนได้ที่ถูกผูกแน่นมานานเกินไป ฉันไม่รู้ว่ามันถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เธอเอ่ยเสียงเบา แม้จะไม่ใช่คำโกหก แต่ก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดที่ใจเธออยากจะซ่อนเอาไว้ เขาไม่พูดอะไร เพียงมองเธออยู่นานจนเวลาเหมือนหยุดนิ่ง ก่อนที่เขาจะวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะอย่างเงียบงัน ฉันฟื้นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ในคืนที่คุณอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เชื่อในบังเอิญสักเท่าไหร่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งจนอ่านไม่ออกว่ารู้สึกเช่นไร เธอก้มหน้าหลบสายตา แต่ไม่อาจหลบหนีความจริงที่เริ่มรายล้อมเข้ามา ความเงียบทอดยาว ทว่าเป็นความเงียบที่เริ่มผ่อนคลายลงทีละน้อย เหมือนทั้งสองต่างยอมรับว่าคำตอบบางอย่าง อาจจำเป็นต้องรอเวลาให้เปิดเผยเอง เขาขยับเข้ามาใกล้เพียงครึ่งก้าว ไม่กดดัน ไม่เร่งเร้า เพียงยืนอยู่ในระยะที่เธอสามารถได้ยินเสียงหายใจของเขาอย่างชัดเจน บางที เขาเอ่ยช้าๆ ความจริงของเรื่องนี้อาจมีมากกว่าที่เราทั้งคู่คิด เธอเงยหน้าขึ้น สบตาเขาเป็นครั้งแรกหลังความตึงเครียดทั้งหมด และในดวงตาของเขา เธอเห็นทั้งความยังไม่แน่ใจ ความระแวง แต่ก็มีประกายบางอย่างที่เธอไม่คาดคิด บางอย่างที่อบอุ่นและลึกซึ้งในแบบที่เขาเองอาจไม่ทันรู้ตัว เขายื่นมือออกมาเล็กน้อย เหมือนเป็นการเชื้อเชิญ ไม่ใช่คำสั่ง เราจะเริ่มต้นไขความจริงไปด้วยกัน ไม่ว่ามันจะนำพาเราไปที่ใด มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ท้ายที่สุดเธอก็วางมือของตัวเองลงบนมือของเขา สัมผัสนั้นอบอุ่นกว่าที่เธอคาดไว้ อบอุ่นจนความกลัวในอกค่อยๆคลายลง เสียงลมพัดอ่อนๆผ่านหน้าต่าง ม่านสีอ่อนสะบัดเบาๆ เหมือนกำลังประกาศจุดเริ่มต้นของบางสิ่งใหม่ บางสิ่งที่อาจนำพาไปสู่ความจริงทั้งหมด หรือบางสิ่งที่อาจพาให้หัวใจทั้งสองดิ่งลึกลงไปยิ่งกว่าเดิม เธอไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ แต่ในวินาทีนั้น ทั้งคู่ต่างตระหนักได้ว่าเส้นทางที่รออยู่ข้างหน้า ยังมีเรื่องราวมากมายให้ค้นหา และคำตอบหลายข้อที่ยังคงเงียบงัน ไม่ใช่จุดจบ หากเป็นเพียงบทสรุปที่นำไปสู่บทถัดไปอย่างนุ่มนวล เรื่องราวของพวกเขา เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น